ใช่
การเลือกจริงคือสองร้อยห้าสิบคน
โอ้โหนี่พูดจา
ผมผมขยายที่คุณพูด
สามสิบเก้าล้านคนเป็นพิธีกรรม
เป็นพิธีกรรม
วันนี้สองร้อยห้าสิบคือของจริง
คือของจริง
เป็นเทพเจ้าอ่ะ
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 ใช่แล้วไหมอ่ะ สามสิบเก้าล้านคนเป็นพิธีกรรม
ใช่
การเลือกจริงคือสองร้อยห้าสิบคน
โอ้โหนี่พูดจา
ผมผมขยายที่คุณพูด
สามสิบเก้าล้านคนเป็นพิธีกรรม
เป็นพิธีกรรม
วันนี้สองร้อยห้าสิบคือของจริง
คือของจริง
เป็นเทพเจ้าอ่ะ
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 ใช่แล้วไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความจริงอีกด้านหนึ่งที่ผู้สนับสนุนเผด็จการอาจจะไม่ทราบ เพราะว่าเราก็มุ่งมั่นอยู่แต่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ เรื่องอื่นเราไม่ได้สนใจ หลังจาก สิบสี่ พฤษภา ฝั่งประชาธิปไตยชนะก็คือก้าวไกลบวกเพื่อไทยเนี่ย หุ้นกระดานแดงไปหมด ไอ้ที่มันแดงเนี่ย เป็นกลุ่มไหน รู้ไหมคะ ถ้าไม่รู้ก็จะบอกให้ว่ามันเป็นกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มทุนพลังงานเนี่ย เขาผูกขาดอยู่กับอำนาจเก่า พอฝั่งประชาธิปไตยมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือของนักลงทุนเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อแล้วสิ ว่าหุ้นมันจะขึ้น เขาก็เททิ้ง เพราะว่าถ้าฝั่งประชาธิปไตยมาเนี่ย การผูกขาดก็จะไม่ผูกขาดอีกแล้ว จะมีการแก้ไขเพื่อให้ประชาชนเนี่ย สบายขึ้นดีขึ้น เพราะว่าค่าไฟมันก็จะไม่แพงเหมือนปัจจุบัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันที่ สิบสาม ที่มีการโหวตนายกเนี่ย แล้วพิธาแพ้ หุ้นเขียวเลย ขึ้นทั้งกระดาน กลุ่มไหนขึ้นน่ะ กลุ่มพลังงานใช่ไหม เพราะว่าฝั่งประชาธิปไตยถูกคว่ำ พลังงานก็ขึ้น เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อว่าอำนาจเก่าเนี่ยจะยังสามารถดูแลพวกเขาได้ แล้วก็ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ ทีนี้เราชาวบ้านเนี่ยไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนี่ย รู้ตัวมั่งไหมเนี่ย ว่าเราจะต้องจ่ายค่าไฟแพง ค่าน้ำมันแพง ค่าแก๊สแพง ต่อไปอีก เพราะว่าฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ชนะ มันยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ รู้ตัวบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าไม่รู้อะไรเลยเนี่ย แล้วก็เชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูโดยที่เราไม่ลืมหูลืมตาที่จะเรียนรู้อะไรเนี่ย จะเข้ามาคอมเมนต์แต่ละเรื่องเนี่ยนะ ก็ไม่อยากจะบูลลี่นะ ไปหาข้อมูลมาก่อน เราจะบูลลี่อะไรใครเนี่ย เราไปหาข้อมูล เราไม่ใช่ว่ามีความรู้เท่าหางอึ่ง แล้วก็เอามาพูด เสมือนว่าเรารู้ไปซะทุกเรื่อง ความจริงอีกด้านที่คุณจะต้องรู้ก็คือ คนที่อยู่ในฝั่งอำนาจเก่าเนี่ย คือกลุ่มทุน ที่เขาผูกขาดในทุกๆเรื่อง สาธารณูปโภค การกินอยู่ของพวกคุณเนี่ย พวกเขาผูกขาดหมดแล้ว ถ้าฝั่งประชาธิปไตยไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เนี่ย หนี้สินที่มันเต็มเพดานในประเทศเนี่ย แล้วก็การค้าการขายนักลงทุนที่เขาจะเข้ามาในประเทศไทยนะ ไม่มีใครเขาเข้ามาหรอกค่ะ สำเนียกไว้บ้าง หัดเรียนรู้บ้าง เราเนี่ยควรที่จะออกจากกะลาเปิดออกมาบ้าง ว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ไม่ใช่เราจะโหนอยู่แต่เรื่องแบบนี้ แล้วก็บอกว่ากูรักจงรักภักดี มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดี มันเป็นเรื่องปากท้อง เข้าใจสมัยนะคะ ความจริงอีกด้านที่คุณจะต้องรู้ หุ้นกระดานแดง เพราะว่าฝั่งประชาธิปไตยชนะเข้ามา แต่พอโหวตแล้วไม่ผ่าน หุ้นก็กระดานเขียว เรียนรู้ก่อน เรียนรู้ด้วยคนไทย เราเนี่ยจะเชียร์ใครเนี่ย ให้มันพ้นตัว ถ้าเรายังยินดีที่จะจ่ายค่าไฟแพงหน่วยนึงเนี่ย เกือบเกือบห้าบาทเนี่ย ก็แล้วแต่คุณ น้ำมันเนี่ย ลิตรหนึ่งสามสิบเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราคิดว่าเรายินดีจ่าย ฉันโอเค ก็แล้วแต่ แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศเขาไม่โอเค เรียนรู้บ้างนะคะ อย่างโง่มาก ฝากไว้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดให้พี่น้องประชาชนด้วยกันเนี่ยค่ะ ฟัง เคยใช้กระบอกนี้แล้วนะคะ เปรียบเทียบเป็นประเทศไทย มีประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้นะคะ แล้วมีคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครอบไว้ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ยประกอบไปด้วย ขุนศึก ศักดินา นายทุน ตุลาการ และนักการเมือง นักการเมืองก็คือสสและสว ฝั่งเขา ส่วนในเนี้ยก็จะมีแต่ประชาชน แต่ประชาชนก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่เชียร์ประชาธิปไตยรอบนี้นะคะ จาก สามสิบเก้า คนที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย รอบนี้เชียร์ประชาธิปไตยไป ยี่สิบเจ็ด ก็จะเหลือ สิบสอง ที่เชียร์ฝั่งอำนาจเก่านะคะ แล้วก็ข้ออ้างของพวกเขาก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง มีประโยชน์มาตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยทักษิณเนี่ยถูกกำจัดออกไป ก็คือโหนหนึ่งหนึ่งสอง อ้างหนึ่งหนึ่งสอง ทุกวันนี้ก็ยังคงอ้างอยู่เพราะว่ามันได้ผล พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองทีไรทุกคนก็จะไม่กล้าแตะไม่กล้าอะไร แต่ถ้าเราจะตีแผ่ก็คือ ถ้าเขาแก้ไขส่งผลดีกับตัวสถาบัน แล้วก็คนที่จะถูกกลั่นแกล้ง ในเมื่อแก้ไขไม่ได้ ก็แนะนำให้เพิ่มโทษ สำหรับคนที่ทำนำข้อนี้มาใช้กลั่นแกล้งคนอื่น ถ้าพิสูจน์แล้วว่าจำเลยนั้นไม่ได้ผิดจริง ไอ้คนฟ้องเนี่ยช่วยรับโทษไปเต็มๆสักสองเท่านะคะ ส่วนคนที่เชียร์ฝั่งอำนาจเก่า สิบสอง ล้านนะคะ คุณเปิดกะโหลกฟังให้ดีนะ ค่าไฟคุณเชียร์เขาคุณก็จ่ายหน่วยหนึ่งเกือบห้าบาท ค่าน้ำมันคุณก็จ่ายเท่ากัน ค่าแก๊ส ทำไมค่าน้ำมันในประเทศนี้แพงทั้งๆที่ผลิตได้เอง ทำไม ปีปีหนึ่งเนี่ย ปตท.ประกาศกำไรกี่แสนล้าน ขูดเลือดขูดเนื้อจากพวกคุณไป รู้ตัวหรือเปล่า ค่าไฟจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่ารัฐบาลลุงตู่ได้ทำสัญญาไว้แล้ว แต่ที่เขาไม่เอาพิธาเพราะอะไร เขาไม่เอาก้าวไกลเพราะอะไร เพราะก้าวไกลเนี่ยจะไปตัดวงจรคอร์รัปชัน ส่วย แล้วก็ทุนผูกขาด เครื่องดื่มสุรายาเมาเนี่ย ในประเทศนี้ผูกขาดอยู่กี่เจ้า เขาก็จะกระจายให้ตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น แมคโคร ที่ ซี พี ผูกขาดไว้อะเคยได้ยินข่าวเรื่องที่เขาจะห้ามประชาห้ามชาวนาประชาชนนะเก็บเมล็ดพันธุ์ไหม ถ้าคุณจะปลูกใหม่คุณต้องไปซื้อ ซี พี อ่ะ คุณต้องไปซื้อที่เขาอ่ะ เคยได้ยินข่าวเรื่องนี้มาหรือยังคะ ยังโชคดีนะที่นโยบายนี้ยังไม่เกิด ถ้ามันเกิดจะเป็นยังไง ประชาชนคนไทยเนี่ยจะเป็นทาสทุนผูกขาดกันทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหน ทำไมราคายาง ราคาปาล์ม ราคามะพร้าว มันถึงถูกตลอด สมัยทักษิณยิ่งลักษณ์กิโลละแปดสิบถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบ แต่พอโค่นออกไปแล้วเหลือเท่าไหร่ สามโลร้อย นักการเมืองที่เขาบอกว่าจะช่วยคุณเขาช่วยคุณไหม รู้หรือยัง นักการเมืองที่ขับไล่ฝั่งประชาธิปไตยออกไปได้ เขาก็เป็นขี้ข้าเผด็จการ มีแชทหลุดสว มีการขายเสียงซื้อเสียงจากสวห้ามโหวตพิธา มีแชทหลุดใช่ไหมคะ แล้วก็มีคลิปของแอดคาราบาวที่พูดออกมาตรงๆเลยว่าประเทศนี้มันเป็นของใคร แล้วก็เขาต้องการให้อยู่กันแบบเหี้ยๆแบบเนี้ย ชัดหรือยัง ประชาชน สิบสอง ล้านที่เชียร์ฝั่งเผด็จการ คุณไม่รู้สึกเหรอว่าคุณถูกขูดเลือดขูดเนื้อ ถ้าเป็นรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยเขาจะกระจายอำนาจ แล้วก็กำจัดทุนผูกขาด กำจัดการคอร์รัปชัน ส่วย ต่างๆ สีเทาต่างๆ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบความเสมอภาคเท่าเทียมเหรอ ชอบที่จะโดนกดอยู่ในนี้เหรอ เนี่ย มีคนครอบแล้วก็พร้อมจะเอาเปรียบ